ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมก็มี FC นะครับอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับโทรมาบอกว่าช่างแคะ เมทัลชีทเขามุงกันยังไงนะครับข้อที่ฉันดูที่บ้านฉันน่ะ ผู้รับเหมาเขามุงยังไงมันทำไมมันมีรอยฉันไปดูบ้านอื่นน่ะมันไม่มีรอยนะครับก็อันนี้นะครับบอกให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับนี่นะครับ เมทัลชีทนะครับดูไม่ได้ยากนะครับเมทัลชีทอันนี้นะครับก็คือทางคว่ำนะครับเรียกว่าทางคว่ำนะครับจะไม่มี เด้งขึ้นมาแบบนี้อันนี้เรียกก็ทางหงายนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้จะอ่อนนะครับนี่อ่อนเลย ส่วนอันเนี้ยแข็งนะครับก็จะมีตะงอยมาหน่อยนึงนะครับจะงอยหักขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับใต้แผ่นนะครับนี่ก็เวลามุงก็จะมุงแบบนี้นะครับ นี่ทับแบบนี้นะครับ ที่
อ๋อเนี่ยมันจะลองตรงนี้พอดี
ใช่มันจะลองมุมอย่างนี้กระดกขึ้นมารับอย่างนี้ไง นี่พี่นุ้ยก็คือประมาณว่า หลังที่โทรมาน่าจะเป็นแบบนี้นะครับเสียดายเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วนะเขาว่าเขาทำลายทำอะไรไม่เป็นว่าจะมาเอารูปมาให้ดูอะเอามาดูไม่ได้แต่เขาบอกว่าเขาดูแล้ว ดูบ้านอื่นก็แล้วมันไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับมันก็ได้
บ้านเขาไม่เหมือนคนอื่น
ใช่บ้านเขาอะไม่เหมือนของคนอื่นของคนอื่นน่าจะแปลกเฮ้ย
<laughs> อ๋อ เอ้ยไม่ใช่
ของบ้านเขาน่าจะแปลกนะครับก็เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้พี่นุ้ยเนี่ย เอาอย่างนี้ดูยากอ่ะพี่ดงช่วยดึงออกไปหน่อย นะครับเอาไปตั้งข้างนู้นเลย เอาทางนี้เอาทางนี้เข้าเอาทางนี้เข้าพี่ดง โอเค อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่เลยนะครับพี่โด่งขอแผ่นนี้ก่อนขอแผ่นนี้ก่อน นะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้อ่ะพี่โด่งเอาทับนี่รอนนึงเลยเอาข้างนี้ทับ ข้างล่างสนิทไหมเอาดูข้างล่างให้หน่อย นี่นะครับก็ประมาณว่านะครับประมาณว่าของเขาน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นยังไงเหรอ
จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลามุงไปแล้วพี่นุ้ยดูอันบนนี่มันจะแน่นได้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ต่างจากนะครับที่เขาทำกันอ่ะพี่โดงขออีกทีนึงกลับนะ อันนี้มามือมา นี่ ดูข้างล่างให้หน่อยพี่โดงข้างล่างไม่เข้าล็อก ข้างล่างไม่เข้าร้อน นี่นะครับแบบนี้จะไม่เห็นเลยพี่นุ้ย
อ๋อมันจะเข้ามุมของมันตรงนี้พอดี
เพราะมันมารับตรงนี้พอดีไงรับตรงนี้พอดี
รับมุมรับมุม
รับมุมพอดีนะครับเหมือนกับนี่หลังคาตรงนี้พี่ดงเอาออกเลย นี่เหมือนกับที่เขามุงอย่างนี้นะครับ จะมุงแบบนี้นะครับตรงนี้จะมารับอกตัวนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้คือคนละแผ่นนะเนี่ย
ใช่คนละแผ่นนะครับก็ จริงๆแล้วนะครับแค่แง่ก็พอดีมีงานนะครับมีแผ่นเมทัลชีทก็มาทำให้ดูแหละนะครับจะได้รู้นะครับก็ยังไงก็ฝากไปกดติดตามพวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับ
แล้วคนที่ขอมาเขาจะดูไหมคลิปเนี้ย
เขาน่าจะดูเขาเป็น FC เขาบอกเขาดูเรื่อยแหละแต่เขาทำไม่เป็น
อ๋อ คันนี้ดูปุ๊บเห็นชัดเลยคันนี้ว่า
เขาบอกมาหาแค่แซงแง่ไม่ได้มีแต่เบอร์โทรแหละมาได้นะก็จะเอารูปมาให้ดูก็ให้ดูไม่ได้แล้วกัน
<laughs> ทำไม่เป็น
ใช่ทำไม่เป็นยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่นุ้ยด้วย NNK Channel ทำอะไรอยู่พี่นุ้ยตอนเนี้ย
ทำกระทงนี่จะลอยกระทงอ่ะ
อ๋อทำคลิปกระทงกันนะให้น้องๆฝากให้คนไปดูด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากช่อง
ช่างโด่ง DIY ครับ
ช่างโด่ง DIY ด้วยนะครับเพราะว่าพวกเรานี่ก็ทำงานก่อสร้าง ไงก็ฝากไปกดติดตาม
ช่างกด DIY ครับผม
นี่นะครับช่างกด DIY ยังทำอยู่นะครับก็ทำเรื่อยๆแหละนะครับยังไงฝากไปกดติดตาม ใครที่คลิปของแต่ละคนไม่เด้งนะครับให้กดออกก่อนนะครับกดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับมันจะคราวนี้มีคลิปมันจะเด้ง
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะเด้งทุกคลิปเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้แค่แงะด้วยนะครับคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ